อ่ะสวัสดีค่ะก่อนไฮดี้ม้วนผม สวัสดีค่ะสวยๆกันค่ะ สวยไหมคะไฮดี้สวยไหมคะดูสิมาม่าทำผมให้สวยอ่ะพาม้วนผมมาม่าม้วนผมให้สวยมาก ลูกเป็นสาวแล้วค่ะ แต่งตัวให้ได้ละไฮดี้อยู่เฉยๆลูกเดี๋ยวผมไม่สวยไฮดี้ทำผมไปงานแต่งค่ะ จุ๊บจุ๊บกันดิจุ๊บจุ๊บยังฮะหิวนอนบ่จังไดไม่สิได้เข้าพิธีงานแต่งน้ำเขานี่ <laughs> คือหิวนอนจังสิคือหนาจังสันให้ดิหิวนอนซะบ่หิวนอนติโอ้เดี๋ยวก็เอาแนวม้วนผมดาดคอตื่นยุบทำดีๆค่ะลูกหนูเป็นสาวแล้วมาม่าจับทำสวยได้ละความหวังของแม่ๆจับลูกแต่งตัว
Dark forces are upon us. Our world is on the edge of war. It's death to all things. So why are you here? To save our people.
โอ้ยทำดีๆสิ
For orcs, there's no other life but war.
Så låg han i en säng.
จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วสวยมากเลย ทิต้าสวยไหมคะ อุ้ยเอ้ยเอ้ยสวยจังเล